หนึ่งรุ่นนะคะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่จะเป็นเสื้อนะคะ ผ้าไหมอิตาลีนะคะ พี่ผ้านะคะ เนื้อลื่นๆ ผ้าเย็นใส่สบายค่ะ พี่ตัวนี้นะคะ จะเป็นคอกลมแขนเป็นไอคอเป็นสปอร์ตแบบนี้นะคะ แขนนะคะ พี่แต่งขอบแขนแบบสปอร์ตนะ แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่งานสวยมากๆ และชายเป็นแบบนี้นะคะผ่าข้างเล็กๆนะคะ พี่งานสวยค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวอยู่ที่ 28เอ้ย26 นิ้วนะคะ อกหน้าผ้า 50 ความยาว 26 นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ รุ่นนี้ให้พี่แค่ 149 บาทพอ ตัวนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 ความยาวอยู่ที่ 26 นิ้วค่ะ เอาไปแค่ 149 พอ สีนี้นะคะ พี่เป็นสีชมพูนะคะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีขาวนะคะ พี่งานสวยมากๆนะคะ และสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำนะคะ พี่ดูลายนะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายนะคะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ สีนี้สีดำค่ะพี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีพื้นสีขาวนะคะ นี่นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่จะเป็นสีชมพูนะ หรือจะเรียกสีชมพูนะคะ พี่ตัวนี้ลายจะเป็นแบบนี้นะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวที่ 26 นิ้วค่ะ เอาไปแค่ 149 บาทพอค่ะรุ่น